สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ วันนี้จะพามาดูผมเดินสายไฟไว้แต่สงกรานต์นะครับ ผ่านมาก็ประมาณ 6 เดือนนะครับ อันนี้เป็นสายเมนนะครับ ลงมาสองเส้น มีลายกับนิวตรอน ผมเดินผมใช้แค่สองสายนะครับ ผมไม่ได้ต่อกาว อันนี้ก็ใช้ของที่มีนะครับ ปลั๊ก อันนี้จะเป็นฝามันไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ของเดิมมีอยู่แล้ว อันนี้เป็นฝาเกียงนะครับ ฝาที่เขาเกียงใช้สาบปูนนะครับ ตัดมาใส่ การเดินท่อของผมนะครับ อันนี้เป็นงานแรกของผมนะครับ เดินไฟ ก็จะประมาณนี้ครับ ผมดัดนะครับ ดัดสปริงเอา พามาชม ครั้งแรกนะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่ลงมานี่ อันนี้ก็หลอดไฟ มันก็เป็นปลั๊ก โค้งตามเสา ทำรีบนะครับ รอบนั้น นี่ครับ อันนี้ก็เดินเข้าห้อง ใช้ไว้ในโครงเหล็กข้างในเลย เดินมา อันนี้ก็ดัด ซื้อท่อมาผิดครับ ท่อขนาดผมเอาบางมาก มันก็เลยดัดยากนิดนึง นี่ครับ โค้ง ดัดโค้งเลย โค้งลงมาเลยแงกเลย ตรงนี้ก็เดินลงมาปัก กลับไป ลงมานี่ อันนี้ก็เป็นห้องนอน อันนี้แยกนะครับ แยกไปห้องครัวข้างหลัง อันนี้ก็เป็นปลั๊กหนึ่ง อันนี้ก็เจาะปูนออกไปนะครับ ปูนออกมานี่เลย นี่ครับ โผล่ออกมาเนี่ย อันนู้นก็ไปข้างหลัง อันนี้ก็ นี่ครับ ยังไม่ต่อเสร็จเลย ดูครับตรงนี้ อันนี้ของหมด ใช้ตัวเล็ก ปลั๊กใช้ตัวเก่านะครับ ปลั๊ก เพราะว่าช่วงนั้นยังไม่มีงบทำ นี่ก็ไปข้างหลังครับ ก็จะประมาณนี้นะครับงาน